เพื่อนๆวันนี้จะพามาเก็บหอยขมเอาไปปล่อยที่บ้าน นะ นี่หนองทุ่งใหญ่นะคะหนองทุ่งใหญ่ กว้างใหญ่ไพศาล อยู่ไกลจากบ้านประมาณ3 โลนี่แหละเพื่อน นี่ มีอยู่เห็นไหมเห็นไหมคะ เอาไปแกงก็ได้ นี่ เยอะเลยอ่ะ เราจะเอาไปปล่อยที่บ้านนะคะเวลา นั้นเรามาไม่ได้เนาะมันไกลบางทีก็ยากงานด้วย เราจะเก็บ ลูกเล็กๆก็จะเอาค่ะ ว้าว เยอะมากเลยดูสิอันตัวนี้เบ้อเร่อเลยอ่ะ ตัวใหญ่มาก อยู่ในน้ำนี่แหละค่ะอยู่ข้างๆเนาะ อยู่ข้าง เฮ้ย <laughs> โอ้ย หอยเชอรี่ก็เยอะนะคะ หอยขมก็เยอะหอยเชอรี่ก็เยอะ ลูกเล็กๆก็เอาไปค่ะ เดี๋ยว เอาไปปล่อยไว้ที่บ้านเดี๋ยวเขาก็โตเนาะ เดินยากสักหน่อย เยอะ เยอะเยอะ ตัวเบลอเลย ตัวใหญ่ก็มีตัวเล็กก็มี อยู่ตามริมตลิ่งเนาะ หอยเขาไม่ชอบน้ำลึกแล้วค่ะเขาอยู่น้ำตื้น ตัวเล็กๆก็มีค่ะ ตัวเล็กๆก็มี ตัวใหญ่ๆก็มี อุ้ยหลาย หลายหลายหลาย นี่ผักกระเฉด นี่เพื่อนๆ ได้เยอะแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาไปเลี้ยงที่บ้าน เอาไปปล่อยไว้ที่บ้านเนาะใกล้ๆบ้านเนาะที่นี่มันไกลเนาะเพื่อนๆได้ตั้งเยอะ เดี๋ยววันหน้าจะมาเอาอีก วันนี้เย็นแล้วเดี๋ยวไปปล่อยที่บ้านกันไปค่ะ โอเคเพื่อนๆมาถึงบ้านแล้ว ตรงบ่อนี้เขาจะลึกหน่อยนะคะ แต่ว่าบ่อนี้เห็นไหมคะหญ้าข้าวนกเต็มเลย สวยงามนะหญ้าข้าวนกก็ได้ ปล่อยบ่อนี้ค่ะ ปล่อยไปเลยอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆ อยู่นี่นะจ๊ะ อยู่นี่นะจ๊ะ นี่ เดี๋ยวเขาก็ชินกับน้ำ โอเคเห็นไหมเนี่ย ได้แล้ว เดี๋ยวค่อยมาเกี่ยวหญ้าข้าวนกเนาะกำลังออกดอกเต็ม มีเพื่อนคนหนึ่งถามว่าเอ้าแล้วหอยเอามาจากไหนนี่แหละแบบนี้แหละเพื่อนๆ เอามาจากธรรมชาติอย่างนี้แหละแล้วก็เอามาปล่อยเอาไว้ใกล้ๆบ้านเนาะ พอเขาจำศีลเราก็จะได้มีหอยช่วงหน้าแล้ง ก็ไม่ขาดนะคะถ้าจะกินตอนช่วงหน้าฝนก็มีแถวบ้านงมพอได้กินอยู่ค่ะ คลิปหน้าค่อยเจอกันค่ะเพื่อนๆคลิปนี้แค่นี้แหละค่ะ บ๊ายบาย